ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
สู่ยุคใหม่แห่งการตื่นรู้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายใต้แสงจันทรุปราคาและสุริยปราคา การเริ่มต้นภายใต้แสงแห่งจันทราและสุริยา สองปรากฏการณ์สำคัญสำหรับการเกิดขึ้น จันทรุปราคา ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จะกระตุ้น พลังแห่งสตรี และสุริยปราคาในวันที่ สอง ตุลา จะปลุกพลังแห่งบุรุษ สิ่งนี้จะนำไปสู่การรีเซ็ตพลังงานครั้งใหญ่ และเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่ อุปราคา ตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อุปราคาเป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญ มันทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอันทรงพลัง สำหรับ การเปลี่ยนแปลงของตัวเอง และเป็น สัญญาณของจุดเปลี่ยนที่สำคัญ โดยการรวมเส้นเวลาต่างๆเข้าด้วยกัน นำไปสู่การเกิดใหม่ในพลังงานแห่งโลกใหม่ อุปราคาส่องสว่างเส้นทางวิญญาณ การสิ้นสุดของวัฏจักร การเกิดใหม่ในเส้นทางของโลกใหม่ การเริ่มต้น การปรับแนว และการปรับเทียบจักรวาลอย่างรวดเร็ว อุปราคาประตูสู่มิติใหม่ อุปราคาเป็นช่วงเวลาที่มีพลังมากที่สุดของปี พวกมันทำหน้าที่ เป็นเหตุการณ์จักรวาลหลายมิติที่เปิดประตูทางเข้าสู่มิติที่มีสติ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกมันมีจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์และเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาพลังงาน สำหรับการรักษาตนเองและการเปลี่ยนแปลงร่วมกันอย่างรวดเร็ว บทใหม่ การเติบโตและการตื่นรู้ ตอนนี้บทใหม่ๆเริ่มต้นขึ้น จงมีความเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วล้วนเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด อุทิศเวลาให้กับงานที่จำเป็น เช่น การจัดระเบียบ การให้อภัย การปล่อยวาง การกลับใจ การจัดระเบียบใหม่ การ กล่าวคำอำลาและเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น ความพยายามที่ลงทุนในการยกระดับจิตสำนึกในพลังงานแห่งโลกใหม่นั้นคุ้มค่าอย่างแท้จริง นี่เป็นช่วงเวลาอันทรงพลังของวิวัฒนาการ การเติบโต และการตระหนักรู้ในตนเอง ขยายตัวอย่างมีสติไปสู่การค้นพบใหม่ๆในตัวเอง และการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้า ซึ่งกำลังเกิดขึ้น คาดหวังสิ่งที่ไม่คาดคิด เปิดรับการเชื่อมต่อกับเผ่าวิญญาณ และการรวมเส้นเวลาของตัวตนที่สูงขึ้น เชื่อใจในกระบวนการทำตามสัญชาตญาณที่กำลังขยายตัว เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเองได้สัมพันธ์ กับพลังงานความถี่ของดาวเคราะห์ที่สูงขึ้นเหล่านี้อย่างเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ เมื่อโครงสร้างดูเหมือนจะพังทลายลง นั้นเป็นเพราะพลังงานความถี่ที่สูงขึ้นกำลังเข้ามาแทนที่สิ่งที่เคยมีอยู่ ความถี่ใหม่ๆเหล่านี้กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้ คือสิ่งที่จะปูทางไปสู่โลกใหม่บนดาวเคราะห์ที่กำลังเกิดขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ในขณะที่สิ่งเก่าๆยังคงสลายและสลายไป พื้นที่พลังงานถูกสร้างขึ้นสำหรับการใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกใหม่ๆ วัฏจักรการเกิดขึ้นใหม่ๆได้เปิดใช้งานในการขึ้นและ การก้าวข้ามเวอร์ชั่นของตนเองในอดีต ตอนนี้สั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้น สูงขึ้น เจริญรุ่งเรืองและรู้สึกได้รับการหล่อเลี้ยงจากสวรรค์ การเดินทางของผู้ตื่น วิญญาณที่ตื่นขึ้น ซึ่งเริ่มต้น การเดินทางครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ อย่างไม่น่าเชื่อ ความกล้าหาญในการสลัดผิวเก่า และการผจญภัยเข้าสู่อาณาเขตที่ยังไม่ได้สำรวจด้วยความไม่แน่นอนและความคาดหวังที่ไม่รู้จัก พร้อมด้วยความยืดหยุ่น และความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มขึ้น บุคคลที่ขึ้นสู่สวรรค์ยอมรับคำแนะนำอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะทิ้งอดีตไว้บนหลังอย่างเต็มที่ ยังคงขจัดความกลัวภายในและภายนอกของตนเอง พลังงานของความถูกต้อง ความเป็นอิสระ ความสง่างาม การเสริมพลัง การเห็นอกเห็นใจ ความจริงใจ ขยายความรักอันลึกซึ้งต่อโลกอันเป็นที่รักของเรา และผู้คนของเธอ การสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ๆ การสิ้นสุดของสิ่งเก่าเป็นสัญญาณของการเรียกร้องให้สิ่งอื่นๆรู้และคว้าโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยมานาน นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าความตายภายในประสบการณ์คืนมืดมิดและจิตวิญญาณส่งผลให้เกิดความเข้าใจในตนเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การตระหนักรู้ในชีวิตใหม่ๆ ดึงดูด ดึงดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกันในการดำรงอยู่ของโลกใหม่ๆ ความฝันสู่ความเป็นจริง ความฝันและความปรารถนาที่ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ได้หล่อเลี้ยงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ได้เปิดใจเปิดใช้งานโอกาสที่ขยายออกไปเพื่อให้ปรากฏและจริงในโลกใหม่ๆ กระตุ้นความรู้สึกสงบภายในที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความรักตนเองและการไหลเวียนที่อุดมสมบูรณ์แบบซิงโครนัส การเลือกเส้นทางและลึกถึงความรู้สึกท่วมท้นหรือสับสน เมื่อหลายประตู หลายประตูได้เปิดออกพร้อมกันในทุกๆมิติ เพราะบางครั้งอาจรู้สึกท้าทายในการเลื่อนเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางทั้งหมดที่เลือกนั้นสมบูรณ์แบบและถูกต้องเสมอในช่วงเวลานั้นๆ การเปลี่ยนแปลงสู่ตนเองที่แท้จริง ผู้ขึ้นสู่สวรรค์กำลังใช้งาน ใช้เวลาในการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งและปรับจุดประสงค์ของตนให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง หลายคนกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติครั้งสำคัญ สิ่งนี้กำลังช่วยให้ผู้ขึ้นสู่สวรรค์เดินบนเส้นทางได้อย่างมั่นใจมากขึ้น มากขึ้น เส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ๆของพวกเขาในตอนนี้ การเติบโตทางจิตวิญญาณเราได้รับการเตือนในขณะนี้ว่าการทำให้เป็นจริงที่มีคุณค่า เช่น การบำบัดทางจิตวิญญาณ การเติบโตอย่างมีสติ และการเชื่อมต่อที่สูงขึ้นในตนเองนั้นต้องใช้เวลาการลงทุนและความพยายาม หลายคนกำลังได้รับการเข้าถึง ความทรงจำที่ถูกลืม และกำลังบูรณาการและรับรู้การเปิดเผยของตนเองเข้าสู่การรับรู้ที่มีสติอยู่แล้ว พลังงานแห่งการรวมตัวครั้งใหญ่ ตอนนี้พลังงานแห่งการรวมตัวครั้งใหญ่กำลังเก็บขึ้นกับเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวมากมาย รวมถึงการชำระล้างประสบการณ์ในอดีตชาติและห้องสมุดจักรวาลด้วย นี่คือช่วงเวลาแห่งการเร่งความเร็วของโลกใบใหม่ จงอดทน กล้าหาญ ฉลาด รอบคอบ สุขุม และเตรียมพร้อมสำหรับการแทรกแซงและเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ฤดูใหม่แห่งการเรียนรู้อย่างมีสติ เดือนกันยาเป็นฤดูใหม่แห่งการเรียนรู้อย่างมีสติ พลังงานของดาวเคราะห์กำลังขยายกลุ่มผู้ตื่นขึ้นสู่ความเข้าใจใหม่ๆ และการคิดเชิงแนวคิดที่สูงขึ้น ประสบการณ์ขึ้นสู่สวรรค์ และวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วในตัวเอง ความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้น ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความรัก การยอมรับ ความเห็นอกเห็นใจ และการสนับสนุนตนเองสำหรับเส้นทางที่เลือก การเปิดใช้งานศูนย์พลังงานเหนือจักรมงกุฎ ศูนย์พลังงานเหนือจักรมงกุฎกำลังเปิดใช้งานในขณะนี้ สิ่งนี้เพิ่มและขยายประสาทสัมผัสทางจิตทั้งหมดอย่างมาก เข้าถึงระดับการหยั่งรู้ที่สูงขึ้นมากๆ เพิ่มการเชื่อมต่อความรักจากแหล่งกำเนิด การเปิดใช้งานจักรมงกุฎเชื่อมโยงเรากับการรับรู้ทางอภิปัญญาและตัวตนที่แท้จริง สิ่งนี้จะเปิดใช้งานการจัดตำแหน่งและความเป็นหนึ่งเดียวกับความรักตนเอง การเปิดใช้งานมงกุฎนำไปสู่ประสบการณ์แห่งสภาวะที่แพร่หลาย นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพของต่อมไพเนียล มันเปิดใช้งานคุณลักษณะหลายมิติ เพื่อรวมเป็นและรับรู้อย่างมีสติในรูปแบบและประสบการณ์ของมนุษย์ แรงดึงดูดอันแรงกล้าต่อจุดมุ่งหมายและความปรารถนาของจิตวิญญาณ ผู้ตื่นขึ้นจำนวนมากอาจอยู่ในขั้นตอนของการประสบกับความรู้สึกของแรงดึงดูดทางแม่เหล็กที่รุนแรงต่อจุดมุ่งหมายและความปรารถนาของจิตวิญญาณของพวกเขา บางคนอาจรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาที่แน่นอนและเหมาะสมที่จะทำให้ทุกอย่างเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือการยอมรับความ ความรู้สึกที่แท้จริงของเรา เปิดใจและเต็มใจปรับตัวให้เข้ากับแผนกการต่างๆ ขณะที่เราไปช่วงเวลานี้กำลังกระตุ้น ให้จิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นทั้งหมด ยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานจากโลกที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ และการไหลเวียนของจักรวาล การแสดงออกและขยายสู่สิทธิโดยกำเนิดแห่งสวรรค์ ผู้ตื่นขึ้นกำลังแสดงออกและขยายสู่สิทธิโดยกำเนิดแห่งสวรรค์ของพวกเขา ดำเนินการต่อเพื่อเสริมสร้างและ พัฒนาคุณลักษณะอธิปไตยและสติสัมปชัญญะของพระคริสต์มุ่งเน้นและเสริมสร้างความยืดหยุ่นและการปรับตัว การเปลี่ยนแปลง ในการแสดงออกถึงแง่มุมที่สูงขึ้นของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกถึงแง่มุมที่สูงขึ้นของตัวเอง ค่อยๆพัฒนาขึ้นเบื้องหลังรายละเอียด ปลีกย่อยของชีวิตกำลังเข้าสู่โฟกัสที่ชัดเจน ยิ่งขึ้นสำหรับหลายๆคนเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว กำลังจัดตำแหน่งและปรับแต่งให้เข้ากับเวอร์ชั่นดั้งเดิมของตนเอง ในเชิงการสั่นสะเทือน สุริยปราคาและจันทรุปราคาเป็นประตูสู่มิติที่สูงขึ้น สูงขึ้น สุริยปราคาและจันทรุปราคาเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทรงพลังของปี พวกมันทำหน้าที่เป็นเหตุการณ์จักรวาลหลายมิติ ที่เปิดประตูทางเข้าสู่มิติที่มีสติที่สูงขึ้น พวกเขามีจุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีพลัง สำหรับการปรับเปลี่ยนจักรวาลที่เร่งด่วนเร็ว และความเร็วในการเปลี่ยนแปลงที่กำหนดไว้ ด้วยความรักและการอุทิศตน ให้บริการ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แปลและเรียบเรียงโดยจิตหนึ่งเดียว ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัชฌุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง
ในโลกที่วุ่นวาย
เจริญสุขเจริญธรรม
สับสน
ขอบพระคุณครับ
แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light.
เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข